โอเคสวัสดีเพื่อนๆแฟนๆนารากะทุกคนด้วยนะครับ ไม่รู้จะเริ่มต้นยังไงเลยคลิปนี้ ก็มีเพื่อนๆถามมานะครับว่าวิธีในการนำหน้าตัวละครเข้ามาในเกมทำยังไงนะครับ ก็น่าจะเคยเห็นนะครับผมถ้าเพื่อนๆได้ search ใน Google นะครับผมจะลองขึ้นภาพให้ดูแป๊บหนึ่งนะถ้าเพื่อนๆลองไป search นารากะนะครับผมพิมพ์ว่านารากะแล้วก็ face ก็ได้นะครับ ก็จะมี นี่เยอะแยะไปหมดเลยนะครับผมก็จะขึ้นมาพร้อมกับ QR code อย่างนี้นะครับ ซึ่ง หน้าที่มี QR code เนี่ยเราสามารถที่จะเลือกใส่เข้ามาในเกมของเราได้นะครับ ก็วิธีในการใส่เดี๋ยวจะสอนในคลิปนี้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวผมจะมาแชร์หน้านี้ด้วยนะครับผมธรรมะกระตุกจิตกระชากใจ
ธรรมะกระตุกจิตกระชากใจ
อธิบายก่อนนะครับว่าเกมนารากะแต่ก่อนเนี่ยมันมีสิ่งที่เรียกว่าการใส่รูปเข้าไปนะครับ อย่างเช่น คุณผู้ชมต้องการให้ตัวละครของเรานะครับ หน้าตาเหมือนใครนะครับ เราสามารถที่จะใส่หน้าของเขาเข้าไปในเกมได้นะครับ แต่ว่าปัจจุบันเนี่ยฟีเจอร์นี้ได้ปิดไปแล้วนะครับ ผมเนี่ยที่ได้ ใส่หน้าอาจารย์แดงไว้นะครับ มันผิดกฎหมายไปเนี่ยไม่หรอกมั้งนะ ผมเนี่ยที่ใส่หน้าอาจารย์แดงไว้สำหรับตัวทาเคดะนะครับ จึงทำให้ เป็นหน้าที่แรมาก ก็คือ ถ้าผม ลบหน้าอาจารย์แดงออกไปนะครับ ผมจะไม่ได้หน้านี้อีกแล้วเลยนั่นเองนะครับผม เพราะฉะนั้นผมเลยพูดในคลิปไปว่าถ้าเพื่อนๆคนไหนอยากได้หน้าอาจารย์แดงนะครับ บอกได้นะครับ เดี๋ยวผมส่งให้ <laughs> เหมือนไหมโคตรเหมือนอะโอเค มาเข้าเรื่องกันดีกว่า กรณีเพื่อนๆต้องการที่จะใส่หน้าตัวละครนะครับ อย่างเช่น ยกตัวอย่างที่ผมใช้บ่อยอย่างเทมูนะครับ เทมูเนี่ยผมใส่หน้าธานอสไปนะครับผม ก็วิธีในการทำนะครับ อย่างแรกเลยเพื่อนๆจะต้องมีรูปของเทมูก่อนนะครับผม คืออธิบายเพิ่มอีกนิดนึงนะครับ การนำหน้าตัวละครมาใส่นะครับ เพื่อนๆจะต้องใส่ให้ตรงกับตัวละครนั้นเท่านั้นนะครับ อย่างเช่นยกตัวอย่างอันนี้นะครับ อันนี้ QR code ไม่ครบนี้ใส่ไม่ได้แน่นอนนะครับ ผมขอยกตัวอย่างแบบ สมมติหน้านี้นะครับ นี่คือเว่ยชิงนะครับ พอจำได้ไหมครับ นี่คือเว่ยชิง สมมติว่าคุณผู้ชมจะนำหน้านี้มาใส่นะครับ คุณผู้ชมจะสามารถใส่ได้กับเว่ยชิงเท่านั้นนั่นเองนะครับ และก็ย้อนกลับมาที่ในเกมนะครับ ถ้าคุณผู้ชมจะต้องการใส่หน้าธานอสนะครับ อย่างหน้าธานอสเนี่ยมันเป็นของเทมูนะครับ คุณผู้ชมจะต้องใส่ให้กับตัวละครเทมูเท่านั้น ไม่สามารถใส่ข้ามตัวได้นั่นเองนะครับ นั่นเลยเป็นเหตุผลว่าบางทีทำไมเราใส่แล้วแบบเอ๊ะทำไมมันใช้ไม่ได้อะก็อาจจะเป็นเพราะว่ามันไม่ตรงกับตัวละครนั่นเองนะครับเดี๋ยวผมจะยกตัวอย่างให้ดูนะครับ ผมมี หน้าธานอสของเทมูเรียบร้อยแล้วนะครับ วิธีในการใส่นะครับ เริ่มต้นใหม่เลย กด collection ตรงนี้นะครับ แล้วก็กดที่หน้าตัวละคร โอเค แล้วมันจะเข้ามาที่หน้าเยอะแยะไปหมดเลยนะครับ แล้วก็กด edit นะครับ ผมไม่แน่ใจว่าผมจะใส่เพิ่มได้หรือเปล่า เพราะว่า ของผมมันใกล้เต็มแล้ว หลังจากเข้ามาหน้านี้นะครับ ให้เรากดคำว่า import นะครับ อันนี้ผมไม่แน่ใจภาษาไทยเรียกว่าอะไรนะครับ กด import ปุ๊บ แล้วเกมมันจะถามหาไฟล์ของเรานะครับ ซึ่งเราก็เลือก ไฟล์ที่เก็บไว้นะครับ ผมจะกดเข้าไปแป๊บหนึ่งนะ เดี๋ยวขึ้นภาพให้ดูนะครับ มันจะขึ้นมานะครับว่าเราต้องการที่จะใส่หน้าไหนนะครับ ก็หน้าของเทมูที่เป็นธานอสของผมนะครับ ก็คืออันนี้นะครับ เราก็ double click ไปเลย แล้วเกมมันจะเปลี่ยนให้เรานั่นเองนะครับ ซึ่งอันเนี้ยมันเปลี่ยนสีผิวเปลี่ยนอะไรด้วย แต่ว่า ผมรู้สึกว่าสีมันเข้มไปหน่อย เราก็สามารถที่จะมาปรับได้ตรงนี้นะครับผมล่างสุดแล้วก็ skin tone นะครับ ผมชอบให้มันประมาณนี้ ผมชอบให้มันประมาณนี้ไม่ม่วงมากเกินไป โอเค เสร็จแล้วเราก็กด confirm นะครับ แล้วก็กด save ก็ตั้งชื่อก็เสร็จแล้วนั่นเองนะครับ นี่คือวิธีในการ ใส่นะครับผมว่าเราต้องการที่จะใส่ หน้าเข้ามานะครับผมก็คือกดที่ import นั่นเองนะครับผมแล้วก็เลือกหน้าที่เราต้องการจะใส่นะครับผม อันนี้ก็เป็นคุรุมิแต่เหมือนเดิมนะครับ เราจะต้องใส่หน้าที่ตรงเท่านั้นนั่นเองนะครับผม ประมาณนี้นะครับ และทีนี้ถ้าเผื่อเพื่อนๆต้องการที่จะแชร์นะครับผมต้องการที่จะแชร์หน้านี้ให้กับคนอื่นนะครับ อย่างเช่นผมมี skin ของไม่ใช่ skin เด ผมมีหน้าของอาจารย์แดงนะครับผมต้องการที่จะแชร์ให้กับคนอื่นนะครับ วิธีทำก็คือกดคลิกตรงหน้าเหมือนเดิมนะครับ เข้ามาแล้วกด edit นะครับ แก้ไขตรงนี้ โอเค ทีนี้เราต้องการที่จะแชร์หน้านะครับ วิธีที่เราจะทำก็คือ เราจะต้องกด save นะครับผมปุ๊บ กด save ขึ้นมาแล้วเกมมันจะขึ้นแบบนี้มานะครับ ว่าแบบ QR code แล้วก็หน้าตัวละครนะครับ และเราสามารถกด save เพื่อบันทึกเข้าเครื่องเราได้เป็นไฟล์รูปภาพนะครับ และถ้าหากว่าเราต้องการแชร์รูปนี้ให้กับคนอื่นเนี่ย เราก็ส่งรูปภาพรูปนี้นะครับ ให้เพื่อนของเราหรือว่าคนที่เราต้องการที่จะแชร์นะครับผมกด save ไปปุ๊บ เราได้รูปแล้ว แล้วผมต้องการที่จะนำเข้าก็กด import ตรงนี้นะครับผมกด import ขึ้นมา แล้วก็ไปที่หน้าที่เราได้เซฟไว้นั่นเองนะครับ ก็จะสามารถใช้งานได้เลยนั่นเองนะครับ โอเค ประมาณนี้นะครับผมสำหรับวิธีการใส่หน้านะครับ ก็ ถ้าเพื่อนๆต้องการที่จะหาหน้านะครับผมลองพิมพ์ใน Google นะครับว่า Naraka BladePoint แล้วก็ Face นะครับผม FACE นะครับ คุณผู้ชมจะเจอกับ ภาพหน้าเต็มไปหมดเลยนะครับ ชอบอะไรก็มาใส่นะครับผม อย่างยกตัวอย่างนะครับ ผมชอบใส่อะไรให้มันฮาๆอย่างเช่นหลวงพ่อของผมนะครับ หลวงพ่อของผมมาเป็นไอรอนแมน ส่วนเทมูของผมเนี่ยก็มี เทมูธานอสนะครับ แล้วก็เทมูเคโทสที่แม่งโคตรเท่อะ ลองไปหากันดูนะครับผม มีอะไรอีก ขอดูแป๊บนึง จื้อผิงชุดนี้ก็ จื้อผิง skin นี้ก็น่ารักนะครับผมถอดเว้นให้ดูกันเนี่ย อันนี้ผมก็เอามาจากใน Google นะครับ น่ารัก เขาแต่งหน้าไว้สวยๆกัน เราก็เอามาใช้เลย ฮอนด้าผมไม่ได้แต่ง ยูชานไม่มีนะ น่าจะไม่มี ผมไม่ได้แต่งอะไร อันนี้ <laughs> แต่งเอาฮาเอง จัสติน่าไม่ได้เอามาแต่ว่า มาตาริผมสวยไหม รู้ป่าวว่ามาตาริผมใช้หน้าจากใคร มาตาริผมใช้หน้าจากน้องลิซ่าแบ็คพิงนั่นเองนะครับ สวยไหมอยากได้ไหม ถ้าอยากได้บอกได้นะครับ เดี๋ยวส่งทางเฟซให้ อันเนี้ยคืออันเนี้ยผมทันผมเอาน้องหน้าน้องลิซ่าแบ็คพิงมาใส่มาตาริผมเลยแบบหน้ากลายเป็นลิซ่าเลยสวยเลย ผมเคยทำคลิปไว้ด้วยผมลบออกไปแล้วนะครับเพราะว่าแต่ก่อนมันมีระบบใส่หน้าตอนนั้นไม่มีแล้วอันนี้ไม่มี น้องใส่ล่ะน้องใส่ผมไม่ได้เปลี่ยนเพราะน้องใส่หน้าเขา ดุอยู่แล้วอะหน้าเขา แบบดีอยู่แล้วผมไม่ได้เปลี่ยนอะไรจิ้งจอกไม่ได้เปลี่ยน อาดีก็ไม่ได้เปลี่ยน เว่ยชิงไม่ได้เปลี่ยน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  นี่ ใครอยากได้ เกรอตออฟรีเวียบอกผมได้นะครับ พี่จางจากหล่อๆนะเนี่ยจากพี่จางหล่อๆนะผมแต่งแม่งเป็น เกรอตออฟรีเวีย Witcher 3มาเลยทีเดียวโคตรเท่ถ้าใครอยากได้หน้าบอกได้นะครับเดี๋ยวส่งให้โอเคครับผมคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับขอบคุณทุกคนที่ เข้ามารับชมนะครับ มีคำถามอะไรพิมพ์ถามมาได้เลยนะครับถ้าอธิบายไม่เคลียร์หรืออะไรบอกได้นะครับโอเคคลิปนี้ขอจบไปเพียงเท่านี้ก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ